ครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยที่มีการปลุกเสกกรอบ พุทธศิลป์
เราอยากจะหากรอบเขาเรียกห่มจีวรให้ท่านอย่างดีๆอะไรเงี้ยเหมาะสมกับคุณค่าทางจิตใจของเราแล้วหาไม่ได้ทีก็เลยคิดว่าถ้าหาไม่ได้ก็ทำมันเองก็เลยแล้วกัน ที่รวมเกจิอาจารย์15เกจิดังของประเทศไทยครับผม กรอบพระพุทธศิลป์ทรงจำปีปัญจเทพอาวุธขจัดสิ่งเลวร้ายชั่วร้ายที่อยู่รอบตัวเราออกไป
เป็นลายพุทธศิลป์ใส่เรื่องของพลังตัวเลขเข้าไปอยู่ด้านใน เงินทองเสน่ห์เมตตา ดึงดูดสิ่งดีๆ ป้องกันพลังงานที่ไม่ดีได้ด้วย
ผ่านพิธีกรรมแบบครบสมบูรณ์จริงๆวันนี้ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับตามนี้เลยครับ